สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะจะมาเล่นกับเจ้าเหมียวนะครับเจ้าโชคเดี๋ยวมาดูกันว่าการตอบสนองของเจ้าโชคจะเป็นยังไงถ้าเราแบบเข้าไปแล้วหยิกแก้มมันนะครับ เมียวเมียว เมียวเมียวเมียว เมียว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  เมียวเมียว เมียวเมียว สรุปไม่ตอบสนองนะครับผมอาเลียติงครับเลียติง เมียว เมียว เริ่มละเริ่มละเริ่มเล่นละ โอ้ไม่ได้แกล้งหรอกไม่ได้แกล้ง เจ๊ เจ๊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  เดี๋ยวมาดูการตอบสนองก่อนนะครับว่าถ้าเราถือขนมแมว บีบถุงขนมแมวแล้วเขาจะ มีปฏิกิริยายังไงนะครับ เอ้ย อ้าว มาทำไมลูก นอนอยู่เฉยๆมาทำไมลูก หืม หืม อืมร้องเลยเมื่อกี้ไม่พูดด้วยร้องเลยร้องทำไมลูก แมวหิวอยากกิน ข้าวไม่กินนะครับ ข้าวไม่กินนะครับนี่ กินขนมแมวเฉยเลย <laughs> น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยอีแมวอ้วน